ครับผมมื้อนี้ก็ สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็ พบเจอกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็บ่ได้มา รีวิวนะครับ เรื่อง การเกษตรนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งพระนะครับ ที่ ผมมีนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ผาดนะครับ หลวงปู่ผาดนะครับวัด อำเภอบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่มื้อนี้มา พระออกมา เสร็จจักหน่อยนะครับ พอดีบ่ได้ ดูแลรักษาโดนแล้วนะครับมื้อนี้ก็ จักเป็นยังไงดอกครับเมื่อคืนฝันเห็นนะครับ ผมก็เลยต้องเอามาเบิ่งนะครับ มา ซ่อมเบิ่งมาดูแลนะครับ มาปัดเป่านะครับ สิ่งสกปรกนะครับขี้ฝุ่นออกนะครับ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งนำนะครับ ว่ามีรุ่นใดแน่นะครับ อันนี้นะครับ หลวงปู่ผาด ทิติปัญโยนะครับวัดบ้านกรวดนะครับ นี่สร้างพ.ศ. 2558 นะครับ อันนี้ พระเหรียญนะครับ พระเหรียญ ก็เป็นเนื้อคือเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ผาดที่กันนะครับ ขณะที่ขายของนะครับรอลูกค้ามาก็มาส่องพระกันก่อน อันนี้ก็ สร้าง58ที่กันนะครับ ที่ระลึกนะครับ กฐินวัดบ้านกรวดนะครับ อันนี้เซฟเบื้องก่อนนะครับ เบื้องว่าครับ บ่ได้เอาออกมาเบื้องดน เดี๋ยวเอาออกมาเบื้องดนนะครับ ตัดเป่าดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมโอ้มีหลาย นี่ก็หลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับ นี่2553นะครับ รุ่นสร้างเจดีย์นะครับ นี่ครับ53ครับ นี่ก็คือกันนะครับ เห็นครับนี่ หลวงปู่ผาดนะครับหลวงปู่ผาด ด้วยกันนะครับกล่องมันบ่ รุ่น102 ปีนะครับ2556นะครับ นี่ก็จะเป็น พระสังกัจจายนะครับ ของหลวงปู่ผาดด้วยกันนะครับ สังกัจจายพระสังกัจจาย เบิ่งความคมนะครับ คมชัดของพิมพ์นะครับ เบิ่งว่าครับถุงผุไว้แล้ว นี่ก็58คือกันนะครับนี่ อันนี้ก็ มีบาร์โค้ดนะครับที่ตีไว้ตรงนี้นะครับนี่ อักษรผอผึ่งนะครับ นี่นะครับ บ่ได้เบิ่งพระโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะเอาให้เบิ่งเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้ก็ให้เบิ่งหลวงปู่ผาดก่อนนะครับ แล้วก็หลวงปู่ผาดนะครับ ติปัญโยนะครับ รวยยั่งยืนนะครับ นี่ ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สร้างปีใดเนาะนี่ ในงานฝังลูกนิมิตนะครับ26 ธันวา 55นะครับ ถึง56นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่ผาดนะครับ ตรงมันบ่ซูมเลย นะครับ ตรงแขนนะครับก็จะมีคำว่า บ้านกวดนะครับ หลวงปู่ผาดนะครับนี่103 ปีนะครับ นี่อีกอย่างนี้ นี่เหรียญหา เบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้ เสร็จบ่ได้เบิ่งจากเทียนะครับ นี่กับ อำเภอบ้านกวดนะครับ ปี52นะครับอันนี้เหรียญนี้ นะครับ ตรงนี้จะเขียนคำว่า มีพิมพ์เข้ามาหลวงปู่ผาดนะครับ มีบ่ค่อยหลายแล้วครับแต่ว่ามีน้ำเขานะครับ นี่ หลวงปู่ผาดที่กันนี่ครับบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดติดตีนะครับ นี่ก็58ที่กันนะครับ นี่ก็ หลวงปู่ผาดครับรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ เนื้อไอคนละเนื้อนะครับ คนละเนื้อนะครับนี่ก็เป็นสีแดงนะครับ ผมบ่ฮู้นะครับว่าเขาเอิ่นว่าเนื้ออีหยังนะครับ ผมจะสีแดงกับสีขาวนะครับ นี่ก็ หลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับ58นะครับ58ก็ผ่านมา รุ่นประธานพรนะครับ รุ่นประธานพรนะครับ มีตะกรุดน้ำนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ก็ ลาเริ่มขึ้นแล้วครับ <laughs> นี่รุ่นสร้างเจดีย์นะครับนี่ หลวงปู่ผาดนะครับ แล้วต้องเฮ็ดความสะอาดดีๆจักหน่อยนะครับกำลังมีราคา <laughs> อันนี้ก็คือกันนะครับ56นะครับ102 ปีนะครับ102 ปี เบิ่งว่าครับ อีกสักนิดก็ผูเอา นี่ มันกรอบครับเอาไว้ถึงเงี้ยเรา ถึกแดดไหมครับแดดมันเผา กับหลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับนี่ ปี58นะครับ นี่ก็ นี่แน่นอนครับ หลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับ อายุ108 ปีครับ มหาเศรษฐีนะครับ สร้างปีเลยเนาะ57นะครับ มีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ เขาได้ว่าได้เงินว่ารุ่นนี้มาเฮ็ดจำนวนจำกัดนะครับนี่ มาเฮ็ดบึก กี่ร้อยองค์นะครับ อันนี้ <laughs> เบิ่งว่าครับ เอาไว้ตั้งเงียนนะครับ อันนี้ก็คุณแผนนะครับ <laughs> เริ่มไปแล้วครับเริ่มไปแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่ผาดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ผาดนะครับนี่ น่าจะ103 ปีนะครับนี่หลวงปู่ผาดนะครับ ไม่ค่อยได้มาเซ็ตมาถูนะครับ นี่ครับ นี่ก็หลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับ วัดตาอี เห็นไหมครับ นี่ก็ อีกองค์นะครับ วัดตาอีเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยทองเหลือง เห็นบ่ เขาเอิ้นว่าอีหยังดอกเนี่ยอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้นะครับ ผมก็ บ่ได้ศึกษาโดนแล้ว นะครับเรื่องพระแต่ว่าผมก็มีแต่ อะไรก็สะสมเก็บไว้นะครับ ก็หลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับ นี่ก็ หลวงปู่ผาดชื่อกันนะครับนี่ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ 2551 นะครับก็ผ่านมาก็10 กว่าปีแล้วนะครับนี้ ตัวนี้บ่มีตะกรุดนะครับ รุ่นประธานพรนะครับแต่เป็นเนื้อผงนะครับ กล่องคือบออันนี้ สร้าง อย่างศาลา ร่วมจิตปัญญวัฒน์นะครับ หลวงปู่ผาดรุ่นประธานพร 2554 นะครับรุ่นปีที่3นะครับ นี่ก็ น่าจะหาซีเหมือนกันนะครับ เดียวกันนะครับรุ่นประธานพรนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะมีตะกรุดฝังนะครับ นี่ครับ ก็ เบิ้งนะครับเป็น เขาเอิ้นว่าน้ำย่อยนะครับน้ำย่อยนะครับ หลวงปู่ผานะครับที่มีก็ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เขาว่าเห็นมาเป็นพิเศษนะครับรุ่นนี้ น้อยที่สุดแล้ว108 ปีนะครับ สุดยอดเดี๋ยวมือหลังนะครับเดี๋ยวจะ มี รุ่นอื่นให้เบิ่งอีกนะครับ พระองค์อื่นเดี๋ยว ก่อนไป นะครับนี่มีหลวงพ่อเงินนะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจังแกะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาหลวงพ่อเงินมาโชว์นะครับ นี่ก็ สุดยอดนะครับ ของดี